ภูเขานั้นไม่เป็นเพียงแค่กองมวลหินและดินที่โผล่พ้นพื้นโลก แต่ยังเป็นพยานของประวัติศาสตร์และความลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้ม่านหมอกแห่งกาลเวลา บางแห่งเป็นที่สถิตของเทพเจ้าในความเชื่อของชนพื้นเมือง บางแห่งเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับมิติอื่น และบางแห่งกลายเป็นสุสานของนักผจญภัยที่กล้าท้าทายไปสัมผัสความลับเหล่านั้น ในคลิปนี้ Abdulthaitube จะพาทุกคนไปสำรวจ สิบ ภูเขาที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและปรากฏการณ์ลึกลับ ที่จะทำให้เราต้องตั้งคำถามกับสิ่งที่เคยเชื่อมั่น และอาจทำให้มองโลกใบนี้ในมุมที่แตกต่างไปจากเดิม หนึ่ง เขาไกรลาส ห้ามปีนตามความเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของพระศิวะ ในเขตปกครองตนเองทิเบต เขาไกรลาสยืนตระหง่านด้วยความสูง หกพันหกร้อยสามสิบแปด เมตรเหนือระดับน้ำทะเล เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในศาสนาฮินดูและพุทธ ถือเป็นที่ประทับของพระศิวะและเป็นแกนแห่งจักรวาลที่เชื่อมสวรรค์ โลกและโลกใต้พิภพ รัฐบาลจีนห้ามการปีนเขาเนื่องจากความเชื่อว่าการรบกวนยอดเขาเป็นการลบหลู่เทพเจ้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไรโฮเมสเนอร์ นักปีนเขาชื่อดังปฏิเสธข้อเสนอให้พิชิตยอดเขานี้เพื่อรักษาความศรัทธาของผู้คน ตามตำนานโบราณมีเพียงพระมิลาเรปะ พระโยคีในพุทธศาสนาทิเบตเท่านั้นที่เคยขึ้นถึงยอดเขา นักแสวงบุญเล่าว่าผู้ที่อยู่ใกล้เขาไกรลาสเพียง สิบสอง ชั่วโมง จะมีผมและเล็บยาวผิดปกติเทียบเท่าเวลา สอง สัปดาห์ และมีรายงานว่าเวลาดูเหมือนผ่านไปเร็วกว่าปกติเมื่ออยู่ใกล้ภูเขาซึ่งหลายคนเชื่อว่าเกิดจากพลังงานลึกลับของภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี้ นักวิทยาศาสตร์บางคนสันนิษฐานว่าบริเวณนี้อาจจะเป็นวังวนพลังงานที่ส่งผลต่อร่างกายและจิตใจ ทำให้เขาไกรลาสยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งปริศนาและศรัทธาที่ไม่อาจแตะต้องได้ สอง ภูเขาบราวน์ ปริศนาแสงไฟลึกลับในยามค่ำคืนมานานนับศตวรรษ ในป่าสงวนแห่งชาติปิสการัฐนอร์ทแคโรไลนา ภูเขาบราวน์ในเทือกเขาบลูริดจ์เป็นสถานที่ปรากฏแสงไฟลึกลับที่รู้จักกันในชื่อบราวน์เมาน์เทนไลท์ แสงเหล่านี้มีหลากหลายสี ทั้งขาว แดง เหลือง ส้ม และน้ำเงิน บางครั้งมีลักษณะเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ บางครั้งเป็นแสงเล็กๆ สามารถลอยอยู่เหนือพื้นดิน หรือสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า ปรากฏการณ์นี้มีรายงานย้อนกลับไปถึงช่วงต้นศตวรรษที่ สิบสอง ก่อนยุคไฟฟ้าชาวเชโรกีมีตำนานเล่าว่าเมื่อประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อย เกิดสงครามใหญ่ระหว่างชนเผ่าเชโรกีกับศัตรูบนภูเขาแห่งนี้ และแสงประหลาดเหล่านี้คือวิญญาณของหญิงสาวที่ยังคงออกตามหาคนรักที่เสียชีวิตในสงคราม หลายคนพยายามหาคำอธิบายที่มาของแสงเหล่านี้ ทั้งการสะท้อนของแสงจากรถไฟหรือไฟป่า เคยมีการจัดประชุมถกเถียงระหว่างผู้เชี่ยวชาญทั้งด้านเหนือธรรมชาติและฟิสิกส์ แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุป นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่าอาจเกิดจากภาพลวงตาแบบฟาตามอร์กานาหรือไฟฟ้าสถิตจากหินควอตซ์ อย่างไรก็ตามแสงไฟลึกลับบนภูเขาบราวน์ยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายทั้งความเชื่อและหลักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของรัฐนอร์ทแคโรไลนา สาม เขานันทาเทวี ปริศนาอาวุธนิวเคลียร์ของ ซี ไอ เอ ที่หายไปตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ในช่วงสงครามเย็นหลังจีนทดสอบนิวเคลียร์ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซี ไอ เอ และหน่วยข่าวกรองอินเดียร่วมมือกันติดตั้งอุปกรณ์สอดแนมพลังงานนิวเคลียร์บนยอดเขานันทาเทวีในรัฐอุตตรขัณฑ์ใกล้ชายแดนอินเดียจีนเพื่อสอดแนมจีน แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เกิดพายุหิมะรุนแรงทำให้ทีมต้องทิ้งอุปกรณ์ไว้ที่ความสูง สองหมื่นสี่พัน ฟุต บนยอดเขาสูง เจ็ดพันแปดร้อยสิบหก เมตร ซึ่งเป็นยอดเขาสูงอันดับสามของอินเดีย เมื่อทีมกลับมาในฤดูใบไม้ผลิปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก พบว่าอุปกรณ์ทั้งหมดรวมถึงแคปซูลพลูโทเนียมหายไป สันนิษฐานว่าถูกพายุหิมะหรือหิมะถล่มพัดพาไป การค้นหาอย่างเร่งด่วนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทีมอินเดียและอเมริกัน แม้ใช้เครื่องตรวจจับนิวตรอนก็ไม่พบร่องรอย มีข้อสงสัยว่าข่าวกรองอินเดียอาจแอบเก็บอุปกรณ์ไปก่อนเพื่อศึกษาหรือเก็บพลูโตเนียมไว้เอง เมื่อข่าวรั่วไหลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เกิดการประท้วงในอินเดีย โดยผู้ประท้วงถือป้าย ซี ไอ เอ ออกจากอินเดีย และ ซี ไอ เอ กำลังวางยาพิษในน้ำของเรา ชาวบ้านในหมู่บ้านไรนีเชื่อว่าอุปกรณ์นิวเคลียร์ที่หายไปอาจเป็นสาเหตุของน้ำท่วมรุนแรงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม้นักวิทยาศาสตร์จะยืนยันว่าเกิดจากธารน้ำแข็งแตก ความกังวลเรื่องการปนเปื้อนสารพิษจากแคปซูลนิวเคลียร์สู่แม่น้ำคงคายังคงหลอกหลอนชุมชนจนถึงปัจจุบัน สี่ เขาคังเชนเจองา ตำนานเยติ เขาคังเชนเจองา ยอดเขาสูงอันดับสามของโลก แปดพันห้าร้อยแปดสิบหก เมตร เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชนพื้นเมืองเลปซาและลิมบู ที่เชื่อว่าเป็นที่สถิตของโชงา หรือปีศาจคังเชนเจองา ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทเยติ การปีนขึ้นถือเป็นการลบหลู่จนมีการห้ามปีนจากฝั่งอินเดีย ชาวบ้านรายงานการพบเห็นเยติ สิ่งมีชีวิตคล้ายลิงสูง หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดเจ็ด เมตร มีขนปกคลุม กลิ่นประหลาด และฟันแหลมขนาดใหญ่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นักสำรวจชาวอังกฤษรายงานเห็นสิ่งมีชีวิตสองขาบนเขา แต่การวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ในปี สองพันสิบเจ็ด ยืนยันว่าหลักฐานที่พบเป็นของหมีสีน้ำตาลหิมาลัย ห้า เขามัจฉาปูจาเร ภูเขาที่ไม่มีมนุษย์คนใดเคยเหยียบ เขามัจฉาปูจาเรหรือยอดเขาหางปลาในเทือกเขาแอนนาปูนาของเนปาลสูง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เมตร ได้รับการปกป้องจากการปีนเขาเนื่องจากความเชื่อทางศาสนาและกฎหมายทำให้ยังคงความบริสุทธิ์โดยไม่มีมนุษย์คนใดได้รับการยืนยันว่าไปถึงยอดเขาได้ ชาวท้องถิ่นเชื่อว่าเป็นที่ประทับของพระศิวะทำให้การปีนขึ้นถือเป็นการลบหลู่มีข่าวลือว่าบิลเดนส์นักปีนเขาชาวนิวซีแลนด์ได้พิชิตยอดเขาแห่งนี้ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ หก เซโรตอเร ใครคือผู้พิชิตคนแรก เซโรตอเร ยอดเขาในปาตาโกเนียบนพรมแดนอาร์เจนตินาชิลี สูง สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมตร ท้าทายนักปีนเขาด้วยหน้าผาชัน เก้าร้อย เมตร และเห็ดน้ำแข็งอันตรายจนถูกขนานนามว่ายอดเขาที่เป็นไปไม่ได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เซซาเร มาเอสตรี อ้างว่าพิชิตยอดเขานี้ได้ แต่เนื่องจากคู่ปีนเสียชีวิตและหลักฐานหายไป จึงมีข้อสงสัย ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คาซิมิโร เฟอร์รารี ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้พิชิตคนแรกจริง เมื่อทีมสำรวจไม่พบหลักฐานการปีนของมาเอสตรีในปี สองพันห้า เจ็ด ภูเขาไฟเอเรบัส ปริศนาถ้ำน้ำแข็งใต้พิภพ บนเกาะรอสในแอนตาร์กติกา ภูเขาไฟเอเรบัส ภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นสูง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เมตร เป็นภูเขาสูงอันดับสองของทวีป ที่ยอดเขามีทะเลสาบลาวา ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีอยู่เพียง ห้า แห่งในโลก ใต้ผิวน้ำแข็งที่เย็นจัดถึงลบสามสิบองศาเซลเซียส มีถ้ำน้ำแข็งที่เกิดจากก๊าซร้อนละลายน้ำแข็ง สร้างโพรงและหอคอยน้ำแข็งสูงถึง สิบแปด เมตร ภายในถ้ำมีอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียชนิดพิเศษอย่างคลอโรเฟล็กโซตาและแอซิโดแบคทีเรโอตาที่ดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมสุดขั้วโดยไม่พึ่งแสงแดดในการสร้างพลังงาน แต่ได้พลังงานจากการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์หรือปฏิกิริยาเคมีกับสารอนินทรีย์ ถ้ำน้ำแข็งเหล่านี้เป็นแหล่งศึกษาชีววิทยาดาราศาสตร์ เนื่องจากมีสภาพแวดล้อมคล้ายกับดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัส เปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบความหลากหลายทางชีวภาพที่น่าตื่นเต้นในแอนตาร์กติกาในอนาคตนักวิจัยอาจพบสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์แปลกใหม่ที่ไม่พบที่อื่นในโลกซ่อนอยู่ในถ้ำภายในภูเขาไฟแห่งนี้ แปด เขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางจักรวาลที่สูงตระหง่านเกินหยั่งถึง เขาพระสุเมรุภูเขาในตำนานของศาสนาฮินดู พุทธ และเชน มีความเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางจักรวาลที่เชื่อมโยงสวรรค์ โลก และนรก คัมภีร์โบราณอย่างวิษณุปุราณะและสุริยะสิทธันตะ บรรยายว่าเป็นภูเขาทองคำสูง แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ เปล่งประกายด้วยทอง อัญมณี เงิน และทับทิม ล้อมรอบด้วยสี่ทวีปและมหาสมุทร ภูเขาแห่งนี้มีความสำคัญทางศาสนาและจักรวาลวิทยา นักดาราศาสตร์สมัยใหม่สันนิษฐานว่าเขาพระสุเมรุอาจเป็นสัญลักษณ์แทนขั้วโลกเหนือหรือหลุมดำใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือก การที่คัมภีร์ระบุว่ามีความสูงเกินหยั่งถึงบ่งชี้ว่าเป็นแนวคิดเชิงนามธรรมมากกว่าสถานที่จริง การสำรวจสมัยใหม่ในเทือกเขาหิมาลัยไม่พบหลักฐานของเขาพระสุเมรุที่จับต้องได้ ทำให้การมีอยู่และตำแหน่งที่แท้จริงในภูมิศาสตร์โลกยังคงเป็นประเด็นถกเถียงในหมู่นักวิชาการจนถึงปัจจุบัน เก้า ภูเขาแชสตา ปริศนา UFO อารยธรรมที่สาบสูญและสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่น ภูเขาแชสตา ภูเขาไฟสูง สี่พันสามร้อยยี่สิบสอง เมตรในแคลิฟอร์เนีย เป็นศูนย์กลางของตำนานลึกลับจนได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ลี้ลับที่สุดบนโลก โดยเฉพาะเรื่องเมืองลับใต้ภูเขาที่เชื่อว่ามีอารยธรรมล้ำสมัยอาศัยอยู่ เช่นเมืองใต้ดินเทโลส ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตขั้นสูงจากทวีปเลมูเรียที่สาบสูญ ตำนานเล่าว่าชาวเลมูเรียซึ่งเคยอาศัยอยู่บนทวีปที่จมลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน ได้สร้างเมืองใต้ดินเทโลสใต้ภูเขาแชสตาเพื่อรักษาวัฒนธรรมและเทคโนโลยีขั้นสูง โดยชาวเลมูเรียถูกบรรยายว่าเป็นมนุษย์สูงราว สอง เมตร มีผมยาว สวมชุดคลุมสีขาวและรองเท้าแตะ มีความสามารถเหนือมนุษย์เช่นการสื่อสารทางจิตและมองเห็นอนาคต อายุยืนถึง สองหมื่น ถึง สามหมื่น ปี และสามารถเคลื่อนย้ายข้ามมิติได้รายงานในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ อ้างว่าพวกเขาปรากฏตัวในเมืองใกล้เคียงเพื่อซื้อของด้วยทองคำ นอกจากนี้ภูเขาแชสตายังเป็นจุดพบเห็น UFO Bigfoot และมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตข้ามมิติที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเหล่าจารย์ผู้รู้แจ้งหรือ Ascent Master หรือวิญญาณมนุษย์ที่มีการพัฒนาทางจิตวิญญาณขั้นสูง รวมถึงถูกมองว่าเป็นจุดศูนย์กลางพลังงานของโลก สิบ เขาอารารัตกับตำนานเรือโนอาห์ เขาอารารัตภูเขาไฟสูง ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมตร ในตุรกีตะวันออก เป็นยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ของชาวอาร์เมเนีย และจุดสนใจของตำนานเรือโนอาห์ ตามตำนานเล่าว่าเรือขนาดใหญ่ที่สร้างโดยโนอาห์ตามคำสั่งของพระเจ้าเพื่อช่วยเขา ครอบครัวและสรรพสัตว์ให้รอดพ้นจากน้ำท่วมโลกที่กินเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน เรื่องราวนี้ปรากฏในศาสนายูดาย คริสต์และอิสลาม รวมถึงตำนานน้ำท่วมในวัฒนธรรมเมโสโปเตเมีย การค้นหาเรือโนอาห์เริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่สี่ โดยพระคัมภีร์ไบเบิลระบุว่าในวันที่ สิบเจ็ด ของเดือนที่เจ็ด เรือก็จอดอยู่บนภูเขาแห่งอารารัต แต่ด้วยความสูง ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมตร และสภาพธรณีวิทยาที่ไม่เสถียร ทำให้การค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบาก ทำให้เขาอารารัตยังคงเป็นปริศนาที่ผสานระหว่างศรัทธาและการค้นหาความจริงในอดีต